เนาะถนนมอเตอร์เวย์เส้นนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าลงท่าเรือแหลมฉบังที่แบบมาแต่ประเทศลาวก็ต้องมาผ่านเส้นนี้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าต้องแบบเอาเอาของลงท่าเรือแหลมฉบังก็ต้องมาทางนี้ครับ ที่ของส่งออกส่งเข้าจากต่างประเทศถ้ามาทางเรือเนาะครับ ก็มาเส้นนี้เบิด มันสำคัญอีหลีครับ สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านอีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้สิพามาเบิ่งถนนหนทางของประเทศไทยเนาะเขาเอิ้นว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเขาเจ้าสร้างมีการวางแผนดีขนาดพี่น้องนะแต่และรวมๆแล้วก็คือถนนถนนหนทางนี่ต้องมาก่อนเนาะครับ เบิ่งเลยว่ามีมีหลายชั้นขนาด มีหลายชั้น ทั้งลุ่มก็มีทั้งเทิงก็มีครับ อันนี้ผมก็อยู่เส้นถนนพระรามเก้าคือเก่าครับเพราะว่าเคยถ่ายไปแล้วนะครับคลิปนั้นกันแต่ว่าเคยให้เบิ่งว่ามันเป็นอะไรอันนี้สิมาเว้าเรื่อง
ถนนหนทางของประเทศไทยเนาะเส้นทางคมนาคมขนส่งที่สำคัญเส้นหนึ่งของประเทศไทยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะครับว่าเป็นเส้นทางเส้นใดเนาะที่มันเชื่อมต่อกับท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็หม่องคลังสินค้าสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นเสาสะพานถนนหลายชั้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านี่อันนี้คือถนนแต่ละเส้นแต่ละสายก็สิประมาณนี้แหละครับบ่แตกต่างกันไปหลาย เพราะว่าเขาเจ้าเห็นความสำคัญของการเคลื่อนย้ายการส่งของการส่งสินค้าสำคัญกว่าครับ ถนนต้องมาก่อนเนาะครับเนาะเบิ่งครับนี่อันนี้ก็สิถนนมอเตอร์เวย์จากกรุงเทพสู่จังหวัดสมุทรปราการชลบุรีนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่มองนี่ว่ามันสิอลังการส่ำใดเนาะนี่ขนาดถนนเส้นเดียวนี่ก็โอ้สิว่าแนวใดแล้วเนาะครับเขาเจ้าให้ความสำคัญหลายครับถนนครับสำหรับประเทศไทยเนาะโครงสร้างพื้นฐานคือดีขนาดครับ เพราะว่าการที่ประเทศหนึ่งที่จะเจริญได้ก็ต้องมีถนนถนนดีแต่ถนนบ่ดีไผสิกล้าบรรทุกไม่หยังเข้าไปค้าไปขายได้ครับ มันต้องถนนมาก่อนคือแบบประเทศไทยเนี่ยเนาะครับเนาะนี่ครับถนนแค่วิ่งข้ามจังหวัดข้ามจังหวัดต่อจังหวัดนี่แค่ใช้เวลาบ่กี่ชั่วโมงนะครับเด้อถนนถนนเขาดีเนาะแต่ถนนบ่ดีเนี่ยว่าวิ่งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ยังบ่ฮอดเด้อครับอีกอย่างก็คือมันต้องมีหลายเลนนำครับสี่เลนห้าเลนมันจึงแล่นสะดวกสบายเนาะครับเนาะนี่การจัดการบริหารประเทศไทยนี่ถือว่าดีขนาดครับการไปการมาการจราจรนี่บ่ค่อยติดขัดปานใดครับก็สิมีช้าเล็กน้อยก็ตอนเช้าๆนี่แหละครับมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เว้ากันว่าคนไทยอิจฉาคนลาวจังซั่นจังซี้เนาะอันนี้ก็บ่ได้อยากมาเว้าให้มีการแตกแยกหรืออิหยังกันครับทุกคนอยากให้มีความสัมพันธ์กันเหนียวแน่นขึ้นเนาะครับเนาะมันเป็นไปบ่ได้ดอกครับคนไทยสิอิจฉาคนลาวครับครับเพราะว่ามันก็เป็นข้อดีสำหรับคนลาวเฮาครับที่ประเทศไทยเพิ่นเปิดให้โอกาสเข้ามาได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะได้เห็นสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆครับได้มาเห็นถนนหนทางความเจริญนี่ครับหนึ่งแน่ถนนหนทางเขาเจ้าหลายเส้นหลายสายเนาะตรงขนาดแถวนี้นี่ตอนนั้นนี่ถนนมอเตอร์เวย์เนาะครับจากกรุงเทพสู่สมุทรปราการชลบุรีพัทยาระยองครับไปทางนี้นะครับจันทบุรีเนาะครับเนาะวันนี้กว่าครับหนทางเขาเจ้าอันนี้ตรงเลยเนียบเลยนิ่มขนาดบ่ได้มีสะดุดเลยครับมองนี่ทางตรงอันนี้แหละครับคือโครงสร้างพื้นฐานของเขาเจ้าเนาะครับมีความมั่นคงแข็งแกร่งที่สุดครับนี่แหละครับถนน
เนาะถนนมอเตอร์เวย์เส้นนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าลงท่าเรือแหลมฉบังที่แบบมาแต่ประเทศลาวก็ต้องมาผ่านเส้นนี้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าต้องแบบเอาเอาของลงท่าเรือแหลมฉบังก็ต้องมาทางนี้ครับที่ของส่งออกส่งเข้าจากต่างประเทศถ้ามาทางเรือเนาะครับก็มาเส้นนี้เบิดมันสำคัญอีหลีครับเพราะว่าเส้นนี้มันเชื่อมต่อหลายนิคมอุตสาหกรรมหลายครับแถวนี้เชื่อมต่อทั้งพุ่นละครับบางปะอินเนาะจากที่เฮาถ่ายคลิปนั้นให้เบิ่ง
ถ้าไปแยกทั้งอีกมันมีแยกไปอีกทั้งบางปะอินเนาะก็ไปนิคมทั้ง บางปะอินปทุมธานีครับพุ่นแหละออกสู่ มอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินนะครับออกไปทางนั้นเนาะ เข้าไปพุ่นแหละภาคอีสาน แจกจ่ายทางภาคตะวันออกกับนี่แหละครับชลบุรีก็ที่มีนิคมทั้งอมตะซิตี้ระยองเนาะ
ที่สำคัญที่สุดคือผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้อง ข้างหน้านี่เนาะ
สมุทรปราการเนาะนี่เขา เขาเขตสนามบินสุวรรณภูมิสมุทรปราการเนาะครับนี่ นี่ครับ ถนนหนทางเขาเจ้า นี่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ความเจริญของถนนหนทางประเทศไทยเนาะครับเนาะ บางคนอาจจะเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าคลิปผมบางที บางครั้งนานๆจะเอาคลิปอย่างอื่นลงครับอันนี้ผมก็เอาแต่คลิปถนนหนทางลงนะครับเนาะ มาให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนบ้าน ฝั่งลาวฝั่งไทยได้ดูด้วยกันนะครับบางคนอาจจะอาจจะเคยมาเคยเห็น ในหลายปีก่อนครับ บางคนก็ ยังไม่เคยเห็นนะครับเนาะก็อยาก ให้ดูให้ชมไปด้วยกันนะครับอันนี้ตรง คลังสินค้านะครับตรงคลังสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิครับตรงนี้ครับ การส่งสินค้าของเขาเจ้าเนาะ รถบรรทุกกระไรเด้อครับเด้อ ขี้ดินขี้ฝุ่นก็บ่ง่ายง่อง <laughs> อ๋อนี่แหละครับถนนหนทาง มันก็คำขี้ดินขี้ฝุ่นบ่ง่ายก็เป็นตาอยู่ครับอากาศก็สิดีครับ นี่แหละครับ คือจุด คือความสำคัญที่ สู่ความเจริญทางมีเนาะครับเนาะ ถนนเขาเจ้าก็สิมีการซ่อมแซมดูแลบูรณะตลอดเวลาเนาะครับเนาะ หม่องใดชำรุดหม่องใดบ่ดี เขาเจ้าก็สิมา เคลียร์มาทำเนาะครับ นี่แหละครับคือความให้ความสำคัญ กับถนน ทุกเส้นเนาะครับของประเทศไทย โอเคเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ผมจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่แหละครับถนนประเทศไทยเป็นอย่างไรล่ะครับ อันนี้ก็คือตรงยาวไปพูดเลยครับพัทยา ชลบุรีเนาะครับเนาะชลบุรีพัทยาเนาะ อันนี้เฮาก็สิลงนี่แหละครับ สมุทรปราการ ใกล้ๆลาดกระบังนี่เนาะ โอเคเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับ อยากมาเว้า ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ใครเข้ามาเบิ่งมาชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย